ในการต่อสู้ฝ่าฟันให้พ้นวิกฤต
บ้านกลางนาตำบลดงแคนใหญ่ทร มีนาขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไทย และทำพิธีเชิญสิ่งของ จากมูลนิธิด้วยประชาชน
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงวางบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นพวกคิดดีทำดี ทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ท่าน ที่ได้รับความเป็นประชาชน หยิบเลยครับไม่เป็นไร ครับ
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญนาง
โอเคขอบคุณครับ มีอะไร
เกิดที่บ้าน
บ้านหลังนี้บ้านต้นเหตุ
พอตีหนึ่งพ่อใหญ่นอนไม่หลับแล้ว
บ้านหลังนู้นเป็นที่ของบ้านหลังนี้บ้านนู้น
ยายอยู่กับเหลนค่ะ ตอนแรกตอนแรกใหม่ๆอยู่กับน้องหลังหลังสีแดงๆค่ะแต่ตอนนี้มีบ้านเช่าแล้วอยู่ข้างล่างค่ะตรงนี้ ยายไม่ได้อะไรเลย
อาจจะไม่ถูกอาจจะไม่ถูกใจท่านแต่ว่า
เดี๋ยวจะขึ้นโครงก่อนแล้วค่อยทำต่อเติมซ่อมแซมครับ
บ้านบ้านคือกันเนอะ
บ้านหลังนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นแต่ว่าท่านเห็ดครับ
แต่ว่าเรื่องเหตุเรามาทำห้องน้ำ
ท่านท่านก็ทำตามสภาพของท่าน ท่านรู้อยู่แล้วว่างบอบจ ใช่ไหม
ทำทำเพิงมาเลย ทำได้อยู่แต่หลังนั้นเนี่ยแค่ว่าจะทำใหม่ ทำใหม่ก็รู้ว่ามาพร้อมกัน
การช่วยเหลือตรงไปตรงมาเขาก็ต้องขึ้นโครงก่อน
ก็ไม่ที่ที่ให้น้องคุยกับพื้นที่ก็คือลักษณะนี้นะคะก็คือพื้นที่
หลังหลังนั้นจะจะจะทำก็เอาของมาเก็บไว้ก่อน ค่อยไปทำพร้อมแต่ว่าแก แกจะจะจะทำ
ระเบียบเป็นระเบียบ ระเบียบเป็นระเบียบอย่าแก้ระเบียบนายก
ครับดีมีพัฒนา พัฒนาสังคมของของจังหวัดแต่
ทุกทุกที่เนี่ยเวลาอย่างเงี้ยท่านทางเทศบาลอบตต้อง
ต้องเราได้เลยครับ
<laughs>